ดึกแล้วนะทุกคน ถ้ายังไงเนี่ย มีเสียงด้านหลังผม เหมือนมันมีเงาดำๆเลยนะครับ เนี่ย ข้างหลังอะทุกคนเห็นปะ ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกๆคนเลยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะครับ ก็ทุกคนก็ เวลานี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มเกือบจะสามทุ่มแล้วนะครับ ก็ วันนี้เห็นข้างหลังผมป่ะทุกคน วันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็มีเสียงเรียกร้องเข้ามาเยอะมากๆพอสมควรเลยนะครับ ว่าน้องแฟรงค์ทำไมไม่ไม่ลองมานอนดูล่ะ ว่าเขาเนี่ยคืออะไรกันแน่นะทุกคน คืนนี้ผมก็เลยแบบว่าจัดให้ตามคำเรียกร้องนะ คืนนี้ผมจะลองมานอนดูที่นี่นะครับ แล้วก็ผมจะ มาดูว่าสรุปเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ ที่แบบว่าเราเจอกันบ่อยๆเนี่ย ก็ แล้วก็อีกอย่างก็หวยก็งวดนี้เราก็ได้กันไปแล้วนะทุกคน คืนนี้ผมก็เลยไม่ได้เอาอะไรมานะ นอกจากเอาเปลมาด้วยนะครับ ผมก็เลยจะไปผูกเปลนอนนะทุกคน คืนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะนอนหลับหรือเปล่านะ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีกลิ่นอาบ แล้วก็ยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยผมจะลองไปหาที่แล้วก็จะลองไปผูกเปลนอนกันนะครับ ไปทุกคน นี่นะ มันก็ยังเป็นกระต๊อบที่เดิมนะทุกคนก็ มัน โอ้ มีใบกะเพราด้วยนี่ทุกคน มันมีใบกะเพราเต็มไปหมดเลยนะเพิ่งสังเกตนะครับ ก็ถ้ายังไงคืนนี้เนี่ย ผมเองก็จะ มานอน หรือว่ามาผูกเปนอนที่นี่นะครับ ก็อยากจะให้ พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนเนี่ยรับรู้ไปพร้อมกันเลยว่าสรุป มันคือเด็กที่มาป่วนผมหรือว่า อืม เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนมันมีเสียงคนคนอยู่ข้างในนี่ว่ะ ใครวะ อืม เมื่อกี้มันมีเสียงนะ หนู คืนนี้นี่เอ้ย เสียงอะไรวะ เสียง เฮ้ยนี่มันเป็นหม้ออะไรวะ อย่าบอกนะมันเป็นหม้อใส่วิญญาณอะ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมว่า ผมจะลองเอาไปนะทุกคนครับ ตรงนี้เลยนะ ผูกกับต้นเสาสองต้นนี้ แล้วก็ห้องเนี่ยมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของเล่นมันขยับ เฮ้ย เฮ้ย หนู คืนนี้พี่มานอนเป็นเพื่อนนะลูก เฮ้ย อะไรดึงขากูวะ เฮ้ย เสียงหัวเราะ เหมือนมีเสียงหัวเราะในห้องเลยอะ หนู แอบพี่อยู่หรือเปล่าอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ของเล่นขยับโคตรแรงเลยอะ หืม หืม เหมือนอยู่ในห้องนี่เลยวะ เฮ้ย หนู หนูอยู่ในห้องหรือเปล่าลูก เหมือน มันอยู่ในห้องเลยอ่ะ มันมีเสียงอยู่ข้างในห้องเนี่ย อะไรวะ บางคนเขาบอกว่าพวกปลั๊กพวกไฟเนี่ยคือมันใช้ไม่ได้เลยนะครับทุกคน เฮ้ย บางคนบอกว่าบ้านยังไม่ค่อยเก่านะทุกคนดูดิ มันมีพวกหญ้าพวกหญ้าเฮ้ย อะไรวะ มันมีพวกหญ้าพวกหยากไย่นี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับดู ทั้งบ้านเลยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะเก่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ทำไม รอบนี้ทำไม หนู ได้ยินเสียงพี่หรือเปล่า คืนนี้พี่มานอนเป็นเพื่อนด้วยนะ ก็ถ้ายังไงก็มานอนเป็นเพื่อนพี่ได้นะ แต่ว่าห้ามรบกวนพี่นะ พี่แค่อยากมานอนเป็นเพื่อนหนู พี่เห็นหนูเหงาอ่ะ เอาแล้วทุกคนผมไม่อยากจะพูดมากแล้วนะครับ ก็ผมจะไปผูกเปกันดีกว่าไป น่าจะโอเคแล้วนะ ก็ทุกคนครับก็คือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ย ได้ผูกเป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ผมก็จะ นอนตรงนี้ทุกคนเพราะว่าไอ้ตรงนี้ผมรู้สึกว่าของเล่นเนี่ยมันจะดิ้นบ่อยมากๆแล้วก็เสียงเนี่ยมันจะมีรอบๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมจะ ไปนอนแล้วก็จะมานั่งคุยกับพี่ๆนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยตอนนี้ก็ เวลาเนี่ยก็น่าจะ ได้แล้วนะครับแล้วก็พอที่จะ ดึกแล้วนะทุกคนถ้ายังไงเนี่ย มีเสียงด้านหลังผม ได้ยินปะ มันเหมือนเหมือนมีเสียงคล้ายๆน้ำเลยวะ แล้วก็มีเสียงคล้ายๆเหมือนเสียงคล้ายๆอะไรหล่นคน เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมว่าจะผมก็เริ่มง่วง มากๆแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมนอนเนี่ย ผมจะเปิดไฟว่าดวงเล็ก ไว้สักดวงหนึ่งนะทุกคน ถ้ายังไงเนี่ยถ้ามืดนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยนะทุกคนครับ ก็ถ้ายังไงเนี่ย เนี่ยเสียงเหมือนข้างหลังผมเลยไอห้องที่มีของเล่นนั่นนะทุกคน ได้ยินปะ นั่น หนูคืนนี้พี่มานอนเนี่ยถ้ายังไงก็ มาอยู่เป็นเพื่อนพี่ได้นะแต่ว่า ห้ามรบกวนพี่นะ เหมือนมันมีเงาดำๆข้างหลังผมทุกคนลองสังเกตดิ เห็นปะ ข้างหลังอะเหมือนมันมีเงาดำๆเลยนะครับ เนี่ยข้างหลังอะทุกคนเห็นปะ เฮ้ย มีเสียงหัวเราะว่ะ ผมว่าคืนนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะเอาเรื่อง ผมแน่ๆเลยทุกคน แต่ถ้ายังไงก็ไม่เป็นไรเพื่อคำเรียกร้องพี่พี เอฟ ซี อยากให้ผมมานอนนะเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมจะ เขาเรียกว่าอะไรไปนอนเลยดีกว่าผมก็เริ่มง่วง มากๆคนเดี๋ยวเจอกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้นะครับ บายทุกคน ขอโทษนะ นี่มันจะหนี นี่จะหาเข้าอยู่เหรอ ขายแต่เป็นมั้ง ขายไม่เป็นเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะทุกคน มันมันมีเสียงคล้ายๆ เด็กเลยวะ เฮ้ย เหมือนมันมีเสียงคล้ายๆเด็กเลยวะ ไฟฉายอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนครับ คือเหมือนแบบว่า มันมีเสียงแบบ มามารบกวนผมตลอดเลยอ่ะ มันเหมือนมีเสียงคล้ายๆคนเดินตลอดเวลาเลยนะทุกคน นะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยผมจะ หลับลงหรือเปล่านะ ผมต้องตื่นสะดุ้งตื่นคือจริงๆอ่ะ ผมเนี่ยได้ยินเสียงมาหลายรอบแล้วนะครับ เหมือนเสียงคล้ายๆคนเนี่ย แบบมามาอยู่ตรงหัวนอนผมอะไรแบบเนี้ย เลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงทุกคน ที่ไหนเหรอ นี่ไงมันมานี่ละ ไอ้หนู ทุกคนครับเนี่ยมันมากวนผมตลอดเลยอะ หนู ทำไมมากวนพี่ล่ะ ทำไมมากวนพี่อะพี่มานอนเป็นเพื่อนเนี่ย เหมือนว่าน้องเนี่ยจะกวนผมมากๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน ไม่ได้นอนเลยอ่ะ คือเหมือนว่า ยิ่งดึกเท่าไหร่ มีหมาเห่าด้วย ยิ่งดึกเท่าไหร่เนี่ยยิ่งคือแบบน้องเนี่ยแกจะเล่นนะครับ แกไม่นอนเลยแกจะเล่น เล่นไม่ว่ากวนผมด้วยนะครับ หมาเห่าอะไรวะ หนู ทำไมพี่มานอนเป็นเพื่อนแล้วทำไมกวนพี่อะ ฮะ หรือว่าไม่อยากให้พี่มานอนนี่วะ มีการหัวเราะด้วยนะครับ บ้านยังอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ดึกๆขนาดนี้เองก็มากวนพี่ พี่อุตส่าห์มานอนเป็นเพื่อนนะเนี่ย เหมือนว่าจะไม่สนใจเลยวะ เหมือนจะเล่นแต่ของเล่นนะครับแล้วก็คือแบบไม่สนใจผมเลยเดี๋ยวผมจะรอดูดิ ว่าจะหายต่อหน้าต่อตาผมได้หรือเปล่า ไหนๆก็คืนนี้ผมก็มานอนเป็นเพื่อนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะสังเกตการเล่นแล้วก็ผมจะดูว่าน้องแกเนี่ยจะหายไปต่อหน้าต่อตาผมได้หรือเปล่านะครับ เหมือนว่าจะเล่นแล้วไม่สนใจเราเลยนะ ผมก็อยากจะรู้ว่าจะหายไปต่อหน้าต่อตาพวกเราได้หรือเปล่านะครับ คือเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรอะจะกวนผมไม่อยากให้ผมนอนนะทุกคนดูดิเดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวถ้ารอบหน้าพี่มาพี่เอารองเท้าแล้วก็ของเล่นมาให้อีกดีกว่าแล้วก็พวกขนมเองจะได้ไม่ต้องหิวแล้วก็มารบกวนพี่เหมือนจะไม่สนใจอะไรเลยนะครับทุกคนคือคืนนี้จริงๆผมตั้งใจที่จะมานอนที่นี่มากเลยนะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าวันนี้ผมก็ง่วงด้วยแล้วก็แบบรู้สึกไม่ได้กลัวอะไรเลยนะครับแต่ว่าทุกคนดูดิตรงหน้าผมอะเจอแบบนี้นะครับคือมันนอนไม่หลับนะอีกอย่างคือวิ่งเล่นทั้งคืนเลยเดี๋ยวผมจะซูมนะ <coughs> เหมือนว่าน้องเอ้ยผ้ามันดิ้นเหมือนน้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมหน้าฮะเอ้ยไอ้หนูไปไหนอะหนูเหมือนน้องเนี่ยจะเดินไปในหลบมุมนะทุกคนผมสังเกตได้เมื่อกี้เหมือนจะเดินหลบเข้าไปในมุมนะครับสังเกตว่าทุกคนเหมือนเดินไปมุมขวามือผมนี่เลยอะ ดูดิ ว่าเหมือนน้องเนี่ยจะเดินไปขวามือตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมกับทุกๆคนเนี่ย จะเดินไปดูกันเลย ว่าจะหายไปต่อหน้าพวกเราได้หรือเปล่านะทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บขากล้องนิดนึงนะครับ คือถ้าหายนี่เป็นเรื่องเลยนะ คือผมไม่อยู่แล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยจากของเล่นตรงนี้นะครับ เหมือนว่าจะเดินหลบมาในมุมนี้นะครับ ถ่ายให้เห็นกันจัดจัดจัดเลยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนู เฮ้ย เฮ้ย รูก็ไม่มีมันไปทางไหนวะเนี่ย ไอ้หนู ทุกคนครับ เฮ้ย เอาแล้วไง ไอ้ห่าเห็นต่อหน้าต่อตาเลย หนู เฮ้ย ทุกคนจ้าๆเลยนะเมื่อกี้ ตรงนี้เลยนะครับ เอาแล้วไงทุกคน ผมว่าคืนนี้ผมไม่น่าจะนอนได้แล้วล่ะ ถ้ามากันแบบนี้ เล่นกันซะไม่ได้นอน เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะเดินอยู่ข้างหลัง เฮ้ย หนู เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ย เฮ้ย เสียง เสียง เสียงทุกคน เสียงบนบ้านอะไรวะ หนู เมื่อกี้เหมือนพี่เห็นเองเลยนะ อยู่บนบ้านเนี่ย ทุกคนดูผมผูกเปลไว้ผมจะมานอนสดิบดีเลยอะเล่นกันแบบนี้ เฮ้ย เล่นกันแบบนี้ก็ขนลุกสิ เดี๋ยวถ้ายังไงทุกคนผมว่าผมไม่น่าจะนอนนี่เลยล่ะ ถ้าเล่นกันแบบนี้นะครับ ผมว่าผมกลับไปนอนบ้านดีกว่า ขี่รถเครื่องกลับบ้านดีกว่าทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ผมว่าคลิปนี้ผมน่าจะเพียงเท่านี้ เมื่อกี้เล่นตรงเนี้ยเดินมามุมเนี้ย คือหายเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ กูมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ะ คน เดี๋ยวถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ผมต้องขอตัวกลับก่อน ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเปผมค่อยมาเอากลางวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม